ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคาบนี้นะคะมาเรียนกับครูเป็นสีนะคะวิชาประวัติศาสตร์นะคะเราจะมาศึกษากันในวันนี้ก็คือในเรื่องของอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะก่อนอื่นให้หนักเรียนมาดูก่อนว่าเขาต้องการให้หนักเรียนทราบอะไรบ้างก็คือในเรื่องของตัวชีวิตนั่นเองนะคะ ตัวชีวัตตัวแรกก็คืออธิบายพัฒนาการของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์โดยสังเขปนะคะสองก็อธิบายปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการปกครองของไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะสามค่ะยกตัวอย่างผลงานของบุคคลสำคัญด้านต่างๆสมัยรัตนโกสินทร์สี่ค่ะอธิบายภูมิปัญญาไทยที่สำคัญ สมัยรัตนโกสินทร์ที่น่าภาคภูมิใจและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะคะเราจะรู้ถึง4เรื่องด้วยกันนะคะรู้และเข้าใจนะคะก่อนอื่นนะที่บอกว่าตัวชิวัตแจ้งให้นักเรียนทราบแล้วนะคะพังสาระการเรียนรู้ก็มี3หัวข้อใหญ่ด้วยกันใช่ไหมคะ หัวข้อแรกก็คืออาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์และพัฒนาการด้านต่างๆ 2. งภูมิปัญญาไทยสมัยรัตนโกสินทร์ 3. ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะเราจะมาศึกษารายละเอียดกันก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนว่าใครละ่ะที่เป็นผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ใช่ไหมคะเรามาดูเลยนะคะว่าอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยที่มีการพัฒนาด้านต่างๆนี่หัวขอหัวข้อแรกใช่ไหมคะก่อนอื่นนะต้องรู้ก่อนนะคะว่าใครที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะคะก่อนอื่นตอนแรกยังไม่มีใช่ไหมคะเรามาดูก่อนนะคะรายละเอียดมันเชื่อมกันต่อเนื่องกัน มันมีความต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ในสมัยปลายอะไรคะปลายสมัยทนบุรีเพราะขณะนั้นเกิดความขัดแยง้งเกิดขึ้นภายในทางด้านการเมืองและใครเป็นผู้ที่ปราบก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งของท่านนะคะเป็นเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเดิมท่านชื่อว่าทองดวงนะได้ยก กองทัพไปปราบจนสำเร็จพอสำเร็จแล้วบรรดาขุนนางทั้งหลายนะคะและก็บรรดาประชาชนราษฎรทั้งหลายก็เลยเชิญท่านเนี่ยเป็นไงคะ,สะเสด็จขึ้นครองราชเป็นปฐมกษัตริย์ก็คือกษัตริย์องค์แรกและก็ได้ตั้งชื่อราชวงศ์นั้นว่าราชวงศ์จัก,กรีตั้งขึ้นเมื่อไร่คะน,นเรียนวันที่6ค่ะ6เดือนละไรยเมษาพุทธศักราช2 0 0พ 325ซึ่งขณะนั้นนะคะพระชนมายุของท่านเท่าไหร่แล้ว46พันษานะคะ46พรรษานะคะพอมาในสมัยรัชกาลที่9ทําทำไมคะรัชกาลที่9ได้ถวายพระนามค่ะนักเรียนคะได้ถวายพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุราโล,โลกและก็ต่อด้วยคำว่ามหาราช ว,ว่ามหาราชคงเข้าใจนะคะว่าพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์แต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นมีคำตอ่อท้ายว่ามหาราชมีเพียงไม่กี่พระองค์นั่นก็หมายความว่าที่ต่อคำว,ว่ามหาราชนั้นต้องเป็นพระมหากษัตริย์ที่ที่ไหไคะที่มีความสำคัญพิเศษนะคะมีความสามารถอย่างมาก เพราะคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างจนได้ได้รับว่ามหาราชนะคะเท่าที่ผ่านมาันเรียนคะพระมหากษัตริย์ที่ได้เรียกนามได้ถวายนามคําว่ามหาราชไม่ใช่ว่าท่านมีชีวิตอยู่นะคะแต่ท่านได้สวรรคตไปนานนะคะแต่ได้คุณงามความดีก็ได้ถวายนามย้อนหลังให้ว่ามหาราช ยกตัวอย่างอย่างเช่นในในสมัยสุขโขทัยก็ต้องเป็นใครคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช่ไหมคะถ้าในสมัยอยุธยาล่ะคะนักเรียนถ้าในสมัยอยุธยายกตัวอย่างอย่างเช่นพระนารายมหาราชนะพนระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะคะถ้ากรุงธนบุรีก็ต้องยกให้กับใครพระเจ้าตากสินมหาราชถ้าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยที่นักเรียนเรียนมา พระองค์แรกก็คือระบ,บาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและต่อคำว่ามหาราชแต่มีพระองค์หนึ่งนะคะที่มีคำท้ายว่ามหาราชในขณะที่ท่านมีพระชนชีพยอยู่ก็คือรัชกาลที่9นั่นเองนะคะต่อท้ายว่ามหาราชนะคะเรามาดูนะคะว่าในการ สถาปนากรุงรัตนกุศิน์ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะคะที่มีชื่อว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยอะไรเป็นสาเหตุนะคะอะไรทำไมต้องมาตั้งที่นี่เพราะเมื่อก่อนนั้นไม่ใช่ว่ากลุงรัตนกสศินก่อนหน้านั้นก็คือกรุงธนบุรีใช่ไหมคะทำไมต้องย้ายละ่ะอะไรคือเหตุผลนะคะเหตุผลที่ย,าย้ายอาจจะมาดูกันอีกนิดหนึ่งอันนี้คือปฐมกษัตริย์ นะคะแห่งราชวงศ์จัก,กรีอันนี้เป็นอนุสาวรีย์นะคะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะเป็นรูปปั้นของท่านนักเรียนเคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมอ่ะต่อไปนะคะการก่อสร้างนะคะพระบรมมหาราชวังเนี่ยนะคะและเมืองหลวงใหม่การสร้างเนี่ยพอท่านขึ้นครองราชปีอะไรนะ สองสามสองหใช่ไหมคะแล้วก็สร้างพระราชวังอยู่สามปีนะคะสร้างสามปีก็เสร็จแล้วเสร็จนะคะพอแล้วเสร็จทำไมอะ่ะปรดเกล้าวนะคะให้สมโพธิพนครแล้วก็มีนามของเมืองหลวงว่าอะไรคะกรุงเทพมหานครน,นะคะ หลังจากนั้นพอเฉลิมฉลองและก็ได้อัญเชิญนะอัญเชิญอะไรคะพระแก้วมรกตเพราะตอนนั้นนะพระแก้วมรกตเนี <c> ่ย <oughs> อยู่ที่ธนบุรีนะคะก็มาประดิสถานที่วัดพระศรีรัตนศะาส,สดารามหรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดพระแก้วนั่นเองที่ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะแล้วก็ได้ ให้นามใหม่นะคะนามใหม่ของพระแก้วมรกฏว่าพระพุทธมหามณีลัตนปฏิมากรน,นะคะจำได้ไหมคะพระพุทธมหามณีลัตนปฏิมากรเรียกสั้นๆว่าพระแก้วมรกฏนะคะ มาประดิษฐานที่วัดภระศรีรัตนาศาสดารามและก็เป็นวัดที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนาโดยเฉพาะของพระมหากษัตริย์แต่จะไม่มีพระภิกษุสงฆ์อาศาัยอยู่ในวัดนี้นะคะผ่านเคยเห็นไหมคะเคยไปหราาือยังนะคะอันนี้คือวัดพระแก้วมรกต อดูนะคะการสร้างาพระบรมมหาราชวังเป็นไงคะเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งพระราชอำนาจและศูนย์กลางการบริหารราชาการแผ่นดินนี้เป็นไงคะนี่ได้เชิญพระแก้วมรกตที่สำคัญเลยและก็เป็นอะไรคะขวัญและกำลังใจของคนไทยตั้งแต่สมัยก่อนมาจนถึงสมัยปัจจุบันใช่ไหมคะ อันนี้คือพระบรมมหาราชวังไม่ใช่แค่นี้นะคะนักเรียนจะกว้างอยู่นะคะด้านนี้เคยไปไหมคะอันแรกเนี่ยด,ด่ดานดข้างหน้าเนี่ยเราสามารถเข้าไปได้แต่ในที่ห้องบางอย่างเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เราเข้าไปนะคะอ่ะต่อไปก่อนอื่นนะคะเราจะมารู้จักพระนามของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่10นี้นะคะกูอยากจะบอกสาเหตุบางประการว่าทําไมกรุงธนบุรีต้องย้ายมาที่กรุงเทพนะคะสาเหตุการย้ายมี3ประการใช่ไหมคะเพราะว่ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่แคบนะคะมีน้ํามีแม่น้ําเจ้าพระยาไหลผ่านนะตรงกลางเลยก็เป็นเมืองอกแตก ใช่ไหมคะท่าน,นี้ก็คิดว่าเมื่อประชากรมากขึ้นเนี่ยเป็นไงมันก็ไม่สามารถที่จะขยับขยายเมืองได้ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไงเป็นเมืองอกแตกบอกไปแล้วนะคะในการค่าศึกมาเนี่ยมาประชิดอะไรต่างเนี่ยมันก็จะยากต่อการที่ป้องกันก็ไม่สามารถทำได้ก็เลยต้องย้าย อย่างประการที่2เนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่าประการที่2ก็คือกรุงธนบุรีก็มีพระราชวังเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะพระราชวังก็คับแคบนะแล้ว2ข้างสงข้างก็มีวัดอยู่ขนาบข้างอยู่ก็ไม่สามารถที่จะขยายอะไรได้เลยนะคะมีวัดไหนบ้างอะ่ะที่ขนาบข้างอ่ะนะคะอย่างวัดแจ้งหรือเรียกว่าวัดอรุณนะคะกับวัดท้ายตลาดนะฮะหรือว่าวัดโมรีนะวัดโมรี โลกยาลามนะคะทำให้แม่น้ำกัดเซาะก็ไม่สามารถอย่าประการที่สามเพราะอะไรคะประการที่สามเนี่ยฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพยามีพื้นที่กว้างนะคะเมื่อมีพื้นที่กว้างก็เหมาะกับการที่ขยายเมืองนะคะในอนาคตข้างหน้าอันนี้คือการคิดการไกลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ท่านย้ายจากกรุงธนบุรีมาอีกฝั่งตะวันออกนะคะคือกรุงเทพมหานครนั่นเองเข้าใจนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูก่อนว่าลำดับนะคะพระมหากษัตริย์ที่มีการสืบสันติวงศ์ของ สมัยกรุงรัตะนะโกสินทร์นะคะรัชกาลที่หนึ่งนะคะนักเรียนดูนะรัชกาลที่หนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งก่อนหน้านั้น พระองค์ท่านก็เป็นสามัญชนธรรมดานะคะแต่ได้ความสามารถได้ความเข้มแข็งด้วยการที่ได้ดำรงตำแหน่งนะคะกับการสู้รบนะท่านฟันฝ่นาอุปสรรคมาเยอะแยะนะคะกับการที่กว่าจะได้สถาปนาหรือปราบดาพิเศษการปราบดาพิเศษคือการตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ เรียกว่าปราบดาพิเศษนะคะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยนเัเรียนคะ่ะก็จะอยากจะบอกว่าท่านขึ้นครองราชท่านทําทุกอย่างนะคะไม่ว่าจากการปกครองดูแลบ้านเมืองไม่ว่าจากการปกป้องไปสู้รบก,กับประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ารุกรานเข้ามาพราะองค์ท่านตราตรำในทุกทุก ด้านเลยนะคะท่านครองราชนานถึง27ปีนะคะ27ปีเรามาดูราัชากาลที่สองบ้างนะคะเรายังไม่รู้รายล,ละเอียดทั้งหมดนะคุณพยายามจะพูดให้น้อยลงนะคะอย่างราัชากาลที่สองเนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าณภนะานไหลนะคะเป็นพระราชโอรสของ รัชการที่หนึ่งนะคะท่านครองราชนานถึง15ปีท่านมีความสามารถด้านกวีนะคะนักเรียนด้านกวีแต่รายละเอียดนั้นเราค่อยศึกษากันเนาะนะคะคร่าวๆก่อนนะคะต่อไปรัชการที่3ค่ะนักเรียนรัชการที่สคือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะที่เป็นพระราชโอรสของพระ บาทสมเด็จพระพุทธเลิศร่าณน,นาาไหลครองราชก็นานถึง27ปีและก็รัชกาลที่4่นะคะดูรัชกาลที่4นะคะ,ะรัชกาลท,ที่4ก็เป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศรานภาไหลท่านค่นครองราชเมื่ออายุมากละนะคะแลกะก็บอกก่อนพันนามของท่านชื่อว่าอะไรนะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชนานถึง17ปีนะคะ17ปีต่อไปค่ะนักเรียนรัชกาลที่5ค่ะรัชกาลที่5มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครองราชนานถึง42ปีซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเป็นพระราชโอรสนะคะ นักเรียนสังเกตมาเลยนะคะว่าตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงแม้จะเป็นสามัญชนธรรมดานะคะแต่ที่ครองราดอง์ต่อๆมานั้นเป็นการสืบสันติบงนั่นหมายความว่าเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์ทั้งสิ้นที่ขึ้นครองราชในสมัยรัชกาลต่อๆมาใช่ไหมคะต่อไปค่ะรัชกาลที่ห้าแล้วต่อไปก็เป็นรัชกาลที่ ใช่ไหมฮะรัชการที่6ก็เป็นพระราชโอรสของรัชการที่5ารัชการที่5มีพระราชโอรสสองพระองค์ก็คือรัชการที่6กับรัชการที่7ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะนักเรียนขาพระราชโอรสเยอะมากนะคะในสมัยรัชการที่5านะคะดูรัชการที่6มีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครองราช15ปีค่ะรัชกาลที่7จคณะเรียนรัชกาลที่7มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่7ครองราชเพียงแค่เพียงแค่9ปีเท่านั้น นะคะคท่านไม่ได้สวรรคตรก่อนนะคะแต่ท่านสระราชสมบัตินะคะเมื่อปี2477เพราะช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ในระบอบประชาธิปไตยนะคะและท่านก็เสด็จไปประทับที่ต่างประเทศนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนคะหลังจากที่รัชกาลที่7สละราชสมบัติแล้วนะคะก็หาค่ะแต่งตั้งไม่ใช่หาค่ะนักเรียนคะแต่งตั้งนะคะผู้ที่จะมาขึ้นครองราชต่อจากรัชกาลที่7นะคะก็ได้จากพระราชโอรสของสมเด็จพระมหิธาราธิเบศ อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกซึ่งเป็นพระราชโอรสนะคะของรัชกาลที่5นะคะเป็นราชโอรสของรัชกาลที่5ครูไม่แน่ใจว่าองค์ที่64หรือ65ไม่แน่ใจนะคะสำหรับตัวเลขนะคะนักเรียนคะได้แต่งงานกับสมเด็จย่านะคะได้พิเศษกับสมเด็จย่าแล้วก็มีพระราชโอรสพระราชธิดานะคะ และพระราชธิดาชื่อว่าอะไรคะชื่อว่าอะไรอ่าเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูพระนามรู้จักกับพระนามของพระมหากษัตริย์ไทยก่อนเดี๋ยวครูจะใส่ให้รายละเอียดให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะคะรัชกาลที่แดนะคะรัชกาลที่8ดมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จ พระปรมเมนธรรมหาอนันทมหิดลน,นะคะครองราช12ปีซึ่งขณะนั้นพระองค์ก็ยังมีพระชนมายุไม่มากนะคะเมื่อขึ้นครองราชแล้วท่านก็ไปศึกษาเรียนต่อที่ต่างประเทศและก็มีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะคะแล้วก็พอกลับมา นะคะสุดท้ายก็ถูกลอบปลงพระชนนะคะอ่ะแล้วต่อมาก็ได้มีการสถาปนาพระมหากษัตริย์ต่อจากรัชการที่8ก็คือรัชการที่9นั่นเองนะคะรัชการที่9มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะเห็นไหมคะ ต่อโดยคำว่ามหาราชที่จริงรัชกาลที่5ก็ต่อด้วยคำว่ามหาราชด้วยเช่นกันนะคะอ่ะต่อไปรัชกาลที่9เลยนะคะมาดูนะคะว่าราัชกาลที่9เนี่ยครองราชนานที่สุดเลยแห่งราชวงศ์จัก,กรีครองราชนานถึง70ปีนะคะ ครองราชนานถึง70ปีและก็ครองราชการเป็นกษัตริย์ที่ครองราชนานที่สุดของกษัตริย์ของโลกเราเลยนะคะนานที่สุดคือ70นะคะอ่ะต่อไปปัจจุบันนี้เรามาถึงรัชกาลที่10แล้วใช่ไหมคะรัชกาลที่10ก็เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่9 นะคะเป็นราชโอรสของรัชกาลที่9มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระวะชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะตั้งแต่2,559มาจนถึงปัจจุบันนะคะของราชมาแล้วก็หลายปีท่านก็ปฏิบัติหน้าที่นะคะ แทนนะคะเขาเรียกว่าต่อนีต่อจากรัชการที่เนั่นเองอันนี้คือพระนามของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จัก,กรีและที่ผ่านมาก็บอกกับเราเสมอว่าพระมหากษัตริย์จะขึ้นครองราชนั้นเขาเรียกว่าการสืบสันติวงศ์นะคะก็คือจาก กษัตริย์ก็เป็นพระราชโอรสนะคะที่ผ่านมาจะไม่มีพระราชธิดาที่ได้แต่งตั้งเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นผู้หญิงนะคะจะเป็นผู้ชายทั้งสิ้นนะคะเอาละไว้เป็นไงคะนี่สำหรับเรื่องของการพัฒนาด้านต่างๆของอาณาจักรไทยสมัยรัตนโกสินทร์มันก็แบ่งออกได้สามช่วงสมัยด้วยกันนะคะ ช่วงแรกนะคะเขาเรียกว่ายุครัตรนโก,กสินตอนต้นพูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่สามนะคะยุคตอนต้นนะคะยุคแรกทำอะไรบ้างคะยุคตอนต้นเนี่ยแค่รัชกาลที่หนึ่งก็เป็นไงคะปกปักรักษาดินแดนไทยใช่ไหมคะออกสู้รบกับพม่าอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนเกิดความ กระด้างกระเดื่องเราก็ต้องไปปราบใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นสงครามก้าวทัพอะไรต่างเนี่ยมันก,ก็เห็นความสามารถของรัชการที่หนึ่งใช่ไหมคะยุคต่อไปอ่ะเอาคลาดคร่คราวก่อนนะคะไม่ใช่ลงรายละเอียดในนักเรียนรู้เา้าคร่าวก่อนสําหรับวันนี้นะคะยุคที่สองเขาเรียกว่ายุคปฏิรูปประเทศเป็นแบบสมัยใหม่ตั้งแต่ในสมัยรัชการที่4นะคะถึงรัชการที่ ที่เท่าไหร่คะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าจ้าอยู่หัวไปถึงพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ถึงรอหนั่นเองนะคะรัชกาลที่4ี่ถึงรัชกาลที่6นะคะที่ทำให้มีความรอดพ้นนะคะของชาติตะวันตกที่เข้ามาลุกรานที่เขาต้องการล่าอนณานิคม เอาประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้เป็นเมืองขึ้นนะคะแต่ไทยเราก็รอดพ้นสิ่งเหล่านั้นมาได้นะคะแต่ก็อย่าลืมว่าเราเสียดินแดนจำได้ไหมคะประเทศไทยของเราตั้งแต่รัชากาลที่1จนถึงรัชากาลที่9เนี่ยเราเสียดินแดนไปถึง14ครั้งใช่ไหมคะและครั้งที่เสียดินแดนมากที่สุดเลยก็คือในสมัยรัชากาลที่5นั่นเอง ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้รัชกาลที่ห้าประชวนนะคะเอาละนะสองเลนะยุคที่สามนะคะนักเรียนยุคที่3านะคะยุคที่3ามนี้เขาเรียกว่ายุคปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะก็ต้องบอกว่าในสมัยรัชกาลที่ เถึงปัจจุบันนะถึงปัจจุบันก็คือรจจาชการที่10นั่นเองนะคะนี่คือเนื้อหากว้างๆนะคะแต่เราจะลงรายละเอียดนะคะว่ายุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเป็นยังไงมีการเมืองการปกครองเป็นแบบไหนพัฒนาอย่างไรนะคะโอเคนะคะ นะนี่ให้เราได้เห็นนะคะยุคสมัยนะยุคแรกตอนตอน้น1 2ึสอรัชการที่1รัชการที่สองและรัชการที่3ามเอาละวันนี้นะคะเราจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแต่สำหรับแบบฝึกหัดหรือการบ้านเราจะไม่มีนะคะให้เราเรียนคร่าวๆก่อนนะคะ วันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันอีกครั้งคาบที่สองนะคะสวัสดีค่ะนักเรียน